ก็ยังไม่พอใจเพราะว่ามีจุดผิดพลาดหลายๆจุดนะฮะเพราะรับบอลรับเสิร์ฟ แล้วก็บอลบล็อกหัวเสาที่เราเอาเข้าไม่ได้นะครับเนี่ยแล้วก็เสิร์ฟ2เรามักจะเสียบ่อยๆแจกแต้มเยอะไปหน่อยครับ ใช่ถ้าบอลเข้าเราถ้าเรามีโอกาสได้เล่นเราก็ต้องพยายามเล่นหลายๆอย่างนะฮะ ถ้าบอลเข้าแต่ถ้าบอลไม่เข้าเราต้องชักโค้งไม่โอกาสติดบล็อกมันก็มีแต่วันนี้บอลแรกเราไม่ค่อยเข้ามีปัญหาการตะพัด นะแล้วก็บอลเสิร์ฟ2เนี่ยเรามักจะเสียง่าย นะฮะแล้วก็บล็อกหัวเสาเขาเนี่ยเราถ้าบล็อกไม่ได้เลย นะโชคดีที่เขาเสียเองช่วงหลังๆนะครับเกมเป็นเกมที่ดีฮะเกมสูสีอยู่ครับ ดาวรุ่งที่ลงไป6ตัวแรกเลย ตื่นเต้นกับทีมชาตินะ ตัวเซตเห็นไหมว่าน้องโดนนำ3-4-0แล้วก็มือไม้แข็งเลยตรงนั้นเพราะว่าน้องเขาซ้อมเยอะหน่อยส่วนรุ่นพี่เนี่ยเพิ่งกลับมาการรวมตัวเนี่ยมันค่อนข้างน้อยเพราะว่าเสร็จจากกีฬามหาลัยนะรวมตัวน้อยเราก็เก็บไว้เตรียมแผน2แล้วก็กู้สถานการณ์กลับมาครับ ในเรื่องของสมรรถภาพฟื้นฟูนะฮะวันนี้เราตามเซตแต่เราเล่นเบียดสูสีก็หนักแล้วก็แก้ไขในเรื่องของบอลรับเสิร์ฟความแน่นอนของการเสิร์ฟเนี่ยฮะเราต้องไม่แจกเยอะเพราะเกาหลีใต้เป็นทีมที่ดีที่เป็นทีมใหญ่นะฮะในสายด้วยในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยนะฮะเขาคนชุดใหญ่มาเล่น เราพยายามจะเล่นกับเขาพยายามอยู่ครับ คือเราต้องพยายามกับเล่นกับทีมที่ดีๆ พยายามพัฒนาเด็กเรา นะฮะตรงนั้นแล้วเราต้องเก็บรายละเอียดให้มากที่สุดถ้าเรามีโอกาสได้รับหรือมีโอกาสได้บล็อกเนี่ยมันต้องเป็นแต้มนะเราต้องเก็บเกี่ยวกับทีมที่ดีๆครับเรียนรู้กับเขาครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าเรามีสายอื่นอีกนะฮะเพราะว่าเล่นรอบต่อไปอีกมีอีกหลายแมตช์ที่เราเล่นเพียงแค่เพิ่งเริ่มต้นแมตช์แรกเองวันนี้นะฮะก็มีแมตช์อีกมีทีมอื่นอีกเราก็ต้องสู้ต่อ นะมีเป้าหมายครับ
อยากฝากอะไรถึงแฟนๆชาวไทยไหมคะ
ก็ช่วยเชียร์ช่วยกำลังใจน้องๆของเรานะเราพยายามที่ตั้งใจแล้วก็เล่นนะเล่นในบ้านครับพยายามอยู่ครับ